พี่สาวทำอะไร พี่สาวทำอะไร เป่ายัง เป่าทำไมคะ เป็นเป่าทำไม เป็นเป่าทำไมลูก ทำไมต้องเป่าคะ เมื่อยนะ เป่าแล้วว่า เย็นไหมพอเป่าแล้วเย็นไหม
เป่าหมดแรงเลยมั่งเป่า
เป่าแล้วเย็นอีกไหมลูก เป่าแล้วเย็นอีกไหมคะ ไม่เย็น